Cycle time คือรอบเวลาในการทำงาน1รอบนะ เอามากำหนดเป็นเวลามาตรฐานหรือ standard time นะแต่ต้องมีปริมาณเพียงพอที่อาจารย์บอกว่า อย่างน้อยก็ต้อง5ครั้งอ่ะ นะถ้าครั้งเดียวมันอาจจะไปสุ่มช้าหรือเร็วใช่ไหมนะครับอ่ะแล้วก็กำหนดเป็นมาตรฐานดูซินะครับว่าเพียงพอไหม บางองค์กรอาจารย์ก็ไปเจอนะครับอย่างโรงสินค้าอย่างเงี้ยโรงงานผลิตพวกอาหารใช่ไหมครับ ลงของกัน2ชั่วโมงนะต่อคันนะรถกระบะด้วยนะ ก็ถามว่าให้มันลงนานจังนะครับเขาบอกอาจารย์ต้องตรวจหมดเลยอะตรวจทีละรายการมันจะไม่นานได้ไงอะนะครับมีคน3คน คนที่1คือ พนักงานคลังสินค้าคนที่2คือพนักงานขับรถคนที่3คือ checker มี checker ด้วยนะ ถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เพราะมันเกิดปัญหาเขาต้องการแก้ปัญหาปัญหาคือส่งของผิดพอผิดเสร็จเป็นไงครับวิธีการแก้ไขปัญหาคือต้องนับ 100% ถูกป่ะในการส่งมอบถ้าเวลาเยอะมันจะทำงานไม่ทันอย่างองค์กรเนี่ยโอ้บางที่อาจารย์ไปขึ้นของช้ามาก บางคันเนี่ย4ชั่วโมง5ชั่วโมงผิดปกตินะ แล้วไปส่งลูกค้ากว่าจะไปส่งลูกค้านะ แต่ที่นี่รถเขาเยอะไงเขาบอกอาจารย์รถมันเยอะนะวันหนึ่ง40-50 คันขึ้นของเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาแต่นี่ครับไปไล่ดูน่ะส่วนใหญ่เป็นไงครับขาดการเตรียมการตอนเย็นนะเบิกของมาเนี่ย checker เช็คให้เรียบร้อยนะครับ นะตอนเย็นนะตอนเช้าก็ขึ้นอย่างเดียวเนาะคันหนึ่งไม่เกิน 30 นาทีถ้า20 นาทีก็ยิ่งดีนะครับ